อัญชลี วันทา อภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อัญชลี ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญ เทพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วผิดพลาดประการใด ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี และด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมา จวบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี และรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตา อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพรให้ข้าพเจ้าพ้นจากสรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย สรรพเคราะห์ เสนียดจังไร จงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าจงได้ตาทิพย์ หูทิพย์ และเจโตปริยญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุ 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 Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน หทัยท่านก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อมศิระกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร สวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องศาสสันดานสว่างกระจ่างใจมนธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์และก้าวกับทั้งนฤพานสมยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสองคือทางดำเนินดุจคลองให้ล่วงลุปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าขอโอนอ่อนอุตมงนบธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมาแด่องค์สมเด็จพระควันเห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อันระงับระดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมองเหินห่างทางข้าศึกปองบ่มิลำพองด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสร้างแต่โลกายและเกิดพิบูลพูนพ้นสมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อเนกจะนับเหลือตราข้าขอนบหมู่ภัสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพันด้วยเดชบุญข้าอภิวันพระไตรรัตน์อันอุดมดิเรกนิรติไสยจงช่วยขจัดโพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุงสหัสสมภินิพมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตสาภารติงโครัมปนาลวกมะขมทัตทายักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ ahaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto ปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเม ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสะพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคาสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โส mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.